กำหนดการแต่ว่า ถ้าหลวงพ่อไม่พูดไม่กล่าวพวกเราทั้งหลายก็คงจะยังไม่ทราบว่าคง กำหนดการก็คงจะได้แต่บางคนเท่านั้นเองคงจะพิมพ์ไม่ทั่วถึงเพราะนั้นหลวงพ่อจึงได้ พูดกล่าวให้ผู้คณะสัตยาญาติโยมได้ฟังได้เข้าใจ แล้วก็นี่แหละ ถึงยังไงก็ตามเรามาคราวนี้ครั้งนี้ศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ มาเพื่อสร้างคุณงามความดีมาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลเข้าสู่จิตใจของตนเองแต่ถึงยังไงก็ตามนะลูกหลานคณะสัตยาญาติโยมทุกท่านนะ ศีลธรรมจริยธรรมอันดีงามถ้าว่าพวกเราประพฤติปฏิบัติดีแล้วจิตใจของเราอบอุ่นจิตใจของเรามีความสุขนะ จิตใจของเราไม่ว้าเหวอ้างว่างเงียบเหงาเศร้าซึมเพราะอะไรเพราะ ใจของเราระลึกถึงคุณงามความดีอยู่เสมอนะถ้ามีอะไรเกิดขึ้นก็เอาจะทำยังไงได้เกิดขึ้น อย่างที่หลวงพ่อพาลูกหลานสวดเมื่อกี้เนี่ยคือไม่ให้ หลงไม่ให้ลืมเจ้าของไม่ให้หลงเจ้าของลืมเจ้าของพยองพองตน ให้พิจารณาอภินหะปัจเจเวก คณะห้าเนี่ยไว้อยู่เสมอเสมอนะ เรามีความแก่ความเจ็บความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ความเจ็บความตายไปไม่ได้ เราจะต้องพัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงแน่นอน เมื่อคนตายไปแล้วเอาอะไรไปด้วยไม่ได้ต้องพัดพรากใช่ไหมล่ะ ทิ้งทั้งหมดทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งพี่ทั้งน้องสามีภรรยาวงศาคณาญาติไปตามลำพัง จากนั้นก็ไปเราจะต้องได้รับผลของกรรมกรรมคือการกระทำ ถ้าเราทำสิ่งที่มันไม่ดีไว้ในเมื่อเป็นมนุษย์ กรรมที่มันไม่ดีนะกรรมชั่วที่มันไม่ดีจะตามเราไปสู่สัมปรายิกภพนะทีนี้ ถ้าเราทำไม่ดีเราไปตกนรกหมกไหมไปได้ทีนี้ถ้าเราทำกรรมดีสิ่งที่มันดีเราไปสู่สวรรค์ นี่แหละจะต้องพัดภาคไปแล้วก็จะต้องได้รับผลของกรรมที่ตนได้กระทำไว้ อันนี้ก็ ให้พิจารณาไว้อยู่เนืองๆตลอดเสมอตลอดไป นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธานะหลวงพ่อจึงพาสวดอภินหปัจเจเวกคณะห้าข้อนะจากนั้นก็แผ่เมตตาสเพสัตตาสดาโหนตุจากนั้นก็ ให้แผ่เมตตาให้กับสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่อยู่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตาย ให้มีเมตตาซึ่งกันและกัน ถ้าพวกเรามีอยู่ด้วยกันอยู่ด้วยความเมตตาซึ่งกันและกันอยู่เท่าไรก็ร่มเย็นเป็นสุขไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นี่แหละอันนี้แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาคุณธรรมศีลธรรมจริยธรรม คุณธรรมคือจิตใจที่มีเมตตาอยู่เสมอ คุณธรรมศีลธรรมคือรักษากายวาจาให้เรียบร้อย จริยธรรมคือความประพฤติเราจะพูดเราจะกล่าวเราจะทำสิ่งไหนออกไปต้องคิดใคร่ครวญทบทวนดูซะก่อน อย่าให้คนอื่นเดือดร้อนกับการคิดการทำการพูดของเรา เราต้องการความสุขอย่างไรผู้อื่น ทุกท่านก็ต้องการความสุขอย่าง ที่เราต้องการอย่างที่เราปรารถนาเพราะนั้น อย่าไปพูดอย่าไปทำในสิ่งที่มันไม่ถูกต้องที่สิ่งที่ไม่เป็นธรรม อันนี้แหละคือการเป็นอยู่ คือว่าศีล คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมแต่ส่วนตัวเข้าไปอีกแต่ให้ภาวนานะลูกหลานนะ ก่อนหลับก่อนนอนก็ให้ไหว้พระเจ้าก่อนอรหังสวากขาโตสุปฏิปันโน อันนี้คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่นท่านไม่ให้นอนตูมนอนตามท่านว่านะ ถ้านอนตูมนอนตามไม่มีการไหว้พระสวดมนต์ปนอนนอนวัวนอนควายท่านว่างั้นนะ ท่านพูดอย่างนั้นนะ เพราะนั้นเราต้องนอนมีพุทธังธัมมังสังฆังมีพุทโธธัมโมสังโฆ เวลาเราจะนอนเราต้องกราบซะก่อนแล้วนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ซะก่อนว่าพุทโธธัมโมสังโฆนะ ถ้าว่าคนมีพุทโธธัมโมสังโฆในจิตในใจแล้วนะ อยู่ที่ไหนก็ร่มเย็นเป็นสุขนะเทวดาก็ช่วยเหลือนะคุ้มครองนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ ถ้าหากว่าคนที่ไม่มีพุทโธธัมโมสังโฆเนี่ย ไปอยู่ที่ไหนเนี่ยมีแต่ เป็นไปอยู่กับ พูดผีเทวดาบังบดเขาก็ไม่คุ้มครองนะแต่ถ้าว่าไปอยู่ถ้าว่าคนมีพุทโธธัมโมสังโฆในจิตในใจแล้ว เทวดาคุ้มครอง สมัยหนึ่ง เด็กน้อยที่กรุงสาวัตถีเนี่ยไป ลากเกวียนลากหาฟืนกับพ่อแม่ไปหาฟืนกับพ่อนะ พอนั้นวัวเข้ามาในเมืองพ่อก็วิ่งตามวัวมา แล้วกลับออกไปไม่ทันเขาปิดประตูเมือง มีแต่เด็กน้อยอยู่นอนอยู่ที่ผีป่าช้านะ ทีนี้อมนุษย์คือ ผีกระสือเนาะไป ผีปอบผีกระสือผีอะไรก็ไม่รู้ละ ว่าผี ที่ว่าอมนุษย์นะ ทีนี้อมนุษย์ไปเห็นเด็กน้อยมันนอนขดอยู่ในใต้ท้องเกวียนใช่ไหมไม่มีพ่อนะ อมนุษย์คนหนึ่ง เดี๋ยวไปลากมันเล่นวะเด็กน้อยคนนี้วะ ทางอมนุษย์คนหนึ่งเป็นคนศีลคนธรรมใช่ไหม เหมือนกับคนเราเนี่ยคนศีลคนธรรมก็มีนะคนเกเรก็มีใช่ไหมล่ะ อมนุษย์ก็เหมือนกันนะพวกผีปีศาจกับลักษณะอย่างนั้นน่ะ ผีตัวที่เป็นเกเรเนี่ยก็เป็นลูกไปลากขาเด็กมา พอไปลากขาเด็กมันเด็กน้อยมันมีพุทโธธัมโมมันเข้าวัดเข้าวาใช่ไหมล่ะพ่อแม่สอนให้เข้าวัดเข้าวาพอไปลากขาพุทโธธัมโมสังโฆ ระลึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ อมนุษย์คนนั้นก็สะดุ้งเหยงเลยท่านี่โอ้ แต่มนุษย์อมนุษย์คนหนึ่ง เห็นไหม ถ้าว่าเธอ ไม่ชำระความผิดของเธอนะไม่แก้โทษของเธอนะ เจ้านาย เจ้านายที่เป็นเจ้านายของเราเนี่ยลงโทษเธอแน่ๆนะนี่เธอไปทำยังไงอย่างนี้ ไปหาอาหารให้ เข้าไปหาอาหารให้เด็กน้อยกิน ถึงผีอมนุษย์คนนี้ก็เลยเข้าไปในเมือง ไปเอาที่อื่นก็ไม่ไปเอานะไปเอา ต้นตำรับกับข้าวของพญาปเสนนะ เอามาให้ เอามามอบให้เด็กน้อยมันก็งัวเงียมันก็หิวข้าวใช่ไหมล่ะ มันก็ลุกมาไม่รู้เอาใครเอามาให้กินมันก็กินเลยแหละมัน กินแล้วมันก็นอนต่ออีกวัน ผมเอามนุษย์เหล่านั้นก็ไปพอพรุ่งนี้เช้ามาทีนี้ เอาใครมาขโมยสิ่งของของพระเจ้าแผ่นดินไป ถาดทองคำหายแล้วเนี่ย เขาก็โวกเวกโวยวายตามไปตามมาก็ไปถึงไปเห็นเด็ก ไปเห็นเด็กเด็กไม่ทราบนะ จนได้ถึงพระพุทธเจ้านะพระพุทธเจ้าจึงเล่ากล่าวให้ฟังวันนี้นะอมนุษย์ ไปเอา อาหารมาเลี้ยงเด็กเพื่อ แทนทดทันในการที่กระทำไปลากขาเขานะ นี่แหละอันนี้เราว่าคนมีพุทโธธัมโมเลย เทพเจ้าเราเทวาภูมิลุกขะเทวดากับคุ้มครองนะลูกหลานนะเพราะนั้นเราจะนอนต้องไหว้พระซะก่อน ยิ่งไปนอนต่างถิ่นต่างแดน ถ้าไปนอนตุ่มตามไปเลยนะเดี๋ยวผีอำนะ <laughs> ผีอำง่ายๆนะเพราะนั้นเราจะมีพุทโธธัมโมสังโฆผีจะไม่อำฮะ อันนี้ก็นี่นะให้พุทธมีพุทธธรรมสังฆะ คุ้มครองนะนี่แหละ ยายหนึ่ง เขาว่าเป็นยายคนหนึ่งนะ เขาไปมัดใส่ต้นไม้ ผลที่สุดก็นะ เทวดา ไปมัดให้เสือกินไป ผีบางบทเขาบอกอ้าวยายนี่เป็นคนศีลคนธรรมแล้วเป็น คนบาปแล้วเป็นคนบุญวะ ถ้าเป็นคนบุญเนี่ยเสือจะมากินไม่ได้นะ เสือกินกับเสือบาปนะใครกินกับทำบาปนะเพราะมันคนมีศีลมีธรรม เราก็ต้องไปคุ้มครอง ถ้าว่าเราไม่คุ้มครองเราก็เป็นบาปอีกเหมือนกัน นั่นแหละ พวกบังบทอยู่ในป่าเขาก็เลยทำยังไงจะทดสอบดูว่ายายคนนี้เป็นศีลเป็นธรรมขนาดไหน เขาเราไปหาขนไก่ปีกไก่มาใช่ไหมล่ะ มากับแยงแยงเข้าจมูกใช่ไหมแยงเข้าจมูกยายเลย ยายก็จามเฟ้ง พุทโธธัมโมสังโฆยายว่านะ โอ้ยายนี่เป็นคนศีลคนธรรมเป็นคนวัดวะนะ ก็แยงเข้าจมูกซ้ายก็จามออกมาอีกเอ้ยไม่ได้นะเสือ มึงมากินคนวัดคนวาคนศีลคนธรรมไม่ได้นะ ไปนี่หากินที่อื่น นะ ผีบางบทเขาก็รักษานั่นนะ เพราะว่าคนศีลคนธรรมตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะ ถ้าว่าคนดีแล้วตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ไปที่ไหนก็ เทวดาไม่เห็นกับมนุษย์เห็นมนุษย์ไม่เห็นกับเทวดาคุ้มครอง เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆท่านนะศรัทธาญาติโยมทุกคนนะ ถ้าเป็นคนดีแล้วใครๆก็รักทั้งหมดอะถ้าเป็นคนเกเรเป็นคนเลวเป็นคนเลวคนชั่วแล้ว ใครๆก็เห็นกับมีแต่ติฉินนินทาดูถูกเหยียดหยามนั่นนะ อันนี้ก็คือฝ่ายศรัทธาญาติโยมฝ่ายพระสงฆ์ก็เหมือนกันนะลุงน้องนุ่งทั้งหลาย เราเป็นฝ่ายพระสงฆ์ก็ให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมอยู่ในวินัย อย่าไปกระโดดโลดเต้น อย่าไปออกนอกลู่นอกทาง ให้เคารพในศีลและวินัย อย่าไปพยองพองตนอย่าไปอยากจะได้ ชื่อเสียงโด่งดัง แต่หลวงพ่อเนี่ยเป็นพระ หลวงพ่อมองดูตัวเองนะลูกหลานนะ พออยู่กับหลวงตาเนี่ยเป็นเวลาทั้ง10 กว่าปีจากนั้นไปอยู่ที่วัดนาคำน้อยหลวงพ่อก็อยู่แบบป่าดงพงไพ่ ปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรม มีแต่แนะแนวแนะนำเรื่องศีลเรื่องธรรมแต่นานเวลาศรัทธาญาติโยมก็ไปหา หลวงพ่อมีแต่แนะแนวแนะนำเรื่องศีลเรื่องธรรม ก็ไม่ได้พูดเรื่อง เวทมนต์กลคาถาบอกบัตรบอกเบอร์ ไม่ได้คิดมีแต่อยู่ในหลักพระธรรมวินัย ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะ นี่แหละสรุปแล้วก็คือถ้าเราอยู่ในศีลในธรรมพระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรม ไม่ให้อดอยากนะ พระธรรมย่อมรักษาผู้ปฏิบัติธรรมไม่ให้ตกไปในที่ชั่วนะ เพราะนั้นศีลธรรมของพุทธศาสนาเนี่ย ถ้าว่าเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วนะ อยู่ณสถานที่ใด ไม่อดไม่อยากละพระลูกพระหลานนะเทวดาไม่เห็นมนุษย์ก็จะเห็นมนุษย์ไปเห็นเทวดาก็จะเห็นถ้าเราปฏิบัติ ศีลปฏิบัติธรรมแต่อย่าปฏิบัติหลอกๆเท่านั้นแหละ ให้ตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตั้งอกตั้งใจภาวนาตั้งอกตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามแนวแถว ของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านพาประพฤติปฏิบัติมาอย่างไร แล้วก็เดินตามแนวแถวที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์พาปฏิบัติมานั่นแหละ จากนั้นก็เนี่ย สร้างบุญสร้างกุศลไปบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาไป แต่ละครั้งแต่ละวันอยู่ด้วยมี ดูด้วยสัจจะคือการจริงจังและจริงใจ บำเพ็ญเรื่องสมาธินะอย่าได้ขาด บำเพ็ญเพราะเราเป็นพระนะไม่รู้มีหน้าที่อะไร เราจะไปพูดเรื่องการบ้านการเมืองทำมาค้าขาย มีแต่การก่อสร้างอย่างเดียวก็ไม่ได้ถ้าก่อสร้างเราก็ไม่ว่าทำมาได้มาโดยเป็นธรรมนะ ได้มาโดยเป็นธรรมมาก็ทำไปอย่างหลวงพ่อมาอยู่ถ้ำกลองเพล ศรัทธาญาติโยมเห็นไหมหลวงพ่อขายไหมขายดอกไม้ไหมขายเหรียญไหมก็ไม่ได้ขายนะ ก็มีแต่พูดศรัทธาญาติโยมแนะนำไปแนะแนวไป ศรัทธาญาติโยมก็ถวายมาคนนั้นถวายนี้คนนี้ถวายนั้นมาก็ทำไปสร้างไปนะ อย่างหลวงพ่อสร้างถนนไปพระเจดีย์ของหลวงปู่ขาว8 เมตรนะ ยาวเกือบ6 กิโลนะลูกหลานนะสายนั้นนะ ถ้าคิดเป็นเงินออกมาก็ประมาณ 5-6 ล้านนะ แต่ทีนี้พอจะพูดพอจะทำขึ้นมากันนะ ทางบริษัท TPI นกอินทรีก็ถวายปูนมาตั้ง550 ตันฮะ เนี่ยนะมันก็มาใช้แต่ทีนี้เพราะนั้น เวลาจะทำอะไรมันก็มีใครช่วยมีแต่ คนให้มา แล้วก็ทำไป นี่แหละ ไม่รู้ว่ามีอะไรต่อมีอะไรก็เหมือนกัน <coughs> ก็มีคนช่วยคนแนะแนวแนะนำให้ นี่แหละนี่คือถ้าจะว่าไปแล้วคือ ผู้อยู่ในท่านพวกเราอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในศีลาจารวัตรที่ดี เทวดามนุษย์ก็เห็นก็น่านับถือเลื่อมใส แต่ว่าพวกเราออกนอกลู่นอกทางไม่อยู่ในศีลไม่อยู่ในวินัย ไม่อยู่ในศีลาจารวัตรใครๆเห็นกันนะเอื่อมละอานะ ในการเป็นอยู่ของพวกเราเพราะนั้นพวกเราทุกท่านนะพระเณรลูกหลานทุกองค์นะที่หลวงพ่อพูดทั้งนี้ทั้งนั้น ผมพ่อพูดในฐานะที่หลวงพ่อเป็นหลวงปู่หลวงตาผ่านร้อนผ่านหนาวมานาน ไม่ผ่านร้อนผ่านหนาวมายังไงลูกหลานปีนี้80 ปีนะลูกหลานนะ เมื่อวันที่27 เมษายน79 ปีเต็มตอนนี้หลวงพ่อย่างเขา80แล้วนะลูกหลานนะ พระพุทธเจ้าก็อายุ80พระพรรษานะ หลวงปู่มั่นก็อายุ80 ปีแต่หลวงพ่อเนี่ย80 ปีแล้วลูกหลานนะ จะอยู่กับลูกกับหลานไปนานจากเท่าไหร่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ หายใจขาดเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นแหละวะ แต่ถึงยังไงก่อนที่ใจจะขาดหลวงพ่อก็มาเล่ามากล่าว มาแนะแนวแนะนำให้พระลูกพระหลานคณะสัตยาญาติโยม ศีลอย่างนี้นะธรรมอย่างนี้นะจริยธรรมอย่างนี้นะประพฤติตนอย่างนี้นะลูกหลานเนอะ หลวงพ่อผ่านมาแล้ว ทางโลกคดีโลกคดีธรรมหลวงพ่อผ่านมาแล้วถ้าลูกหลานปฏิบัติอย่างที่หลวงพ่อ พาแนะแนวแนะนำมาเนี่ยนะลูกหลานมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขนะลูกหลานนะ ไปยันอยู่ณสถานที่ใดถึงจะไม่ร่ำไม่รวยก็ไม่ทุกข์ไม่ยาก พอเป็นพอไป ไม่ทุกข์ยากลำบากเพราะอะไรเพราะศีลธรรมคุ้มครอง คุณธรรมศีลธรรมจริยธรรมคุ้มครองพวกเราจะอยู่ ด้วยความร่มเย็นเป็นสุขเพราะมีศีลมีธรรมนะถ้าว่าพวกเราออกนอกลูกนอกทางนะเดือดร้อนวุ่นวายนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะหลวงพ่อก็พูดอย่างนั้นนะลูกหลานนะ วันนี้หลวงพ่อได้ ขึ้นมากล่าวสัมโมทนียกถา ลำลึกถึงพระคุณขององค์หลวงปู่ขาวหลวงพ่อกล่าวเป็นพุทธภาษิตเบื้องต้นว่าปูชาจะปูชนียานัง บูชาบุคคลที่ควรบูชาบุคคลที่ควรบูชาคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ จากนั้นก็คือพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงปู่ขาวหลวงปู่บุญเพ็งที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเป็นตัวอย่างเป็นเยี่ยงอย่างที่ดีของลูกของหลาน ของพวกเราท่านทั้งหลายนี่แหละ เป็นบุคคลที่เคารพสักการะเป็นบุคคลที่ควรบูชาเรียกว่าปูชาจะปูชนียานังขยะวยะธรรมาสังขาราหลวงพ่อย้ำอีกว่าพวกเราท่านทั้งหลายอย่าตั้งอยู่ในความประมาทเนอะ พระพุทธเจ้าสั่งเสียพวกเราว่า ร่างกายสังขารมีเกิดแก่เจ็บตายแน่ๆไม่เป็นอย่างอื่น ก็ขอให้พวกเราทั้งหลายต้องยังประโยชน์ตนและประโยชน์ท่าน ประโยชน์ตนกับใครก็บำเพ็ญคุณงามความดีศีลสมาธิปัญญาอย่าให้ขาดตกบกพร่อง ประโยชน์ท่านก็ช่วยเหลือชุมชนสังคม อย่าให้บกพร่องจนเกินไปนะ ถ้าพอเราจะช่วยเหลือได้อย่างที่หลวงพ่อเนี่ย หลวงพ่อก็เอาจุดนี้เหมือนกันนะลูกหลานนะ ประโยชน์ตนหลวงพ่อก็ไม่ให้ขาดตกบกพร่องประโยชน์ท่าน หลวงพ่อก็ช่วยเหลือชุมชนสังคมอย่างพวกเราท่านทั้งหลาย ได้เห็นได้ยินนะ <laughs> อย่างเมื่อกี้เนี่ย ประเทศ พายุถล่มอำเภอนากลางอำเภอสุวรรณคูหา หลังคาเปิดไปเกือบ 2,000 หลังคานะ หน่วยทหารเข้าไปหาหลวงพ่อโอ้ขอสังกะสี ขอไม้ ขอตะปู ไม่ขอเงินนะหลวงพ่อนะขอ3อย่างเพื่อไปซ่อม ทดแทนพี่น้องประชาชนหลวงพ่อเอา แล้ววันที่9นะหลวงพ่อก็มาที่นี่นะวันที่9พฤษภานะลูกหลานนะ หลวงพ่อก็เนี่ยนะได้นำ สังกะสีไปหลายพันแผ่นเหมือนกันนะไม้ก็หลายพันตัวไม้หน้าสามเพื่อไปซ่อม แต่ไม้ลงเลื่อยนะลูกหลานไม่ใช่ไม้เถื่อนนะเป็นไม้ลงเลื่อยจากอุดรนะ แล้วก็ตะปูไปมอบให้กับพี่น้องประชาชนมีทหารออกมา ช่วยงานตั้ง300กว่านายนะ หลวงพ่อไปมอบให้แล้วก็ทหารก็เอาไปซ่อมบ้านซ่อมเรือนให้พี่น้องประชาชนนี่แหละ อันนี้สรุปแล้วก็คือประโยชน์ท่านนะ เราก็ไม่ได้มองข้ามเวลาพี่น้องประชาชนตกทุกข์ได้ยาก เราก็ช่วยเหลือชุมชนและสังคม พี่น้องอยู่ได้พระสงฆ์ก็ต้องอยู่ได้พระสงฆ์อยู่ได้พี่น้องประชาชนก็ต้องอยู่ได้อาศัยซึ่งกันและกันนี่แหละ ถ้าพวกเรา มีเมตตามีน้ำใจต่อกัน ถึงยังไงก็ร่มเย็นเป็นสุขนะศรัทธาญาติโยมลูกหลานนะ แต่หากว่าพวกเราไม่มีความเยื่อใยมีแต่ความอิจฉาพยาบาทอาฆาตจองเวรกัน มีแต่จะฆ่า ข้างละฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ซึ่งกันและกันจะหาความสุขไม่ได้นะ การกล่าวสัมโมทนียกถา และกล่าวสังเวทนิยกถา ก็เห็นว่าสมควรกับกาลเวลาด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บุญบารมีของพ่อแม่ครูบาอาจารย์โดยเฉพาะ หลวงปู่ขาวหลวงปู่บุญเพ็ง ที่ท่านทำคุณูปการไว้ที่ถ้ำกลองเพลมากมาย ขอให้คุ้มครองพี่น้องประชาชนศรัทธาญาติโยมทุกหมู่ทุกเหล่าทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญความสุขความเย็นใจ ปรารถนาสิ่งใดอยู่ในกรอบของศีลธรรมก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา ทุกทุกท่านทุกทุกคนด้วยเทอญ รับพรนะสินะ เมื่อ รับพรเสร็จเรียบร้อยแล้วหลวงพ่อจะลงจากธรรมาสน์ แล้วก็จะได้ไปจุดเทียนชัย จุดเทียนพระพุทธมนต์จากนั้นพระสงฆ์จะเจริญพระพุทธมนต์ต่อไปนะลูกหลานนะศรัทธาญาติโยมนะ แล้วก็ให้ฟังธรรมเทศนาให้ฟัง พระปริตตมงคลให้จบซะก่อนจะไปที่ไหนยังค่อยกลับบ้านนะลูกหลานนะ คงจะไม่นานเท่าไหร่หรอกนะ อันนี้หลวงพ่อจะให้ศีลให้พร ให้เป็นสิริให้เป็นมงคลสำหรับศรัทธาญาติโยมลูกหลานทุกคนที่ได้นั่งฟังธรรมเทศนาหลวงพ่อ <coughs> ที่จบลงไปแล้วนะ อายุวัฏโกธนวัฏโกสิริวัฏโกยสวัฏโกพลวัฏโกวันวัฏโกสุขวัฏโกโหนตุตปทา อายุวัฏกาธนวัฏกาสิริวัฏกายสวัฏกา พลวัฏกาวันวัฏกาสุขวัฏกาโหนตุสปทา ทุกขโรคพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุจเตสสา สยสิทธิทานังลาพังโสติภาคยังสุขขังพลัง สิริอายุจวันโนจะโพคังวุธีจยสวาสตวัสสา จะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพะมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสทาโสถีภวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟังพระธรรมเทศนาของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง Facebook และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถติดตามรับฟังและดาวน์โหลดพระธรรมเทศนาของพ่อแม่ครูบาอาจารย์ในรูปแบบ MP3 และหนังสือ e-book รับฟังสถานีเสียงธรรมเพื่อประชาชน ร่วมทำบุญและติดตามข่าวสารจากทางวัดป่านาคำน้อย โดยการแอดไลน์ Official ชื่อบัญชี @วัดป่านาคำน้อย และเว็บไซต์ www.วัดป่านาคำน้อย.com สุดสูสัง ละพเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมได้ปัญญา